พามาดูโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการนะครับ Q District Suksawad – Wongwaen Rama 3 นะครับ ทาวน์เฮาส์ดีๆ มีคุณภาพจาก Q House อีกหนึ่งหลังนะครับ หลังนี้นะครับให้หน้ากว้างนะครับสำหรับที่จอดรถมากถึง 5.5 เมตร ซึ่งจอดรถเนี่ยคันใหญ่ๆได้แน่นอนถึง 2 คัน เนื้อที่ภายในบ้านหลังนี้นะครับ 18 ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอย 106 ตารางเมตรนะครับ เข้ามาถึงเนี่ยจะเป็นโถงโล่งใหญ่แบบนี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เป็นห้องรับแขกได้ ถัดเข้ามาเนี่ยเป็นส่วนของห้องครัว หลังเนี่ยไม่ต้องต่อเติม ไม่ต้องรีโนเวทเลย เหมือนใหม่กริบเลยครับ ผมบอกเลยว่าได้ไปเนี่ยโคตรคุ้มราคาเลย แต่ผมยังไม่ได้บอกนะครับว่าราคาหลังเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เนื้อที่ 18.4 ตารางวาโดยประมาณนะครับ พื้นที่ใช้สอย 106 ตารางเมตร ยังไม่รวมเกี่ยวกับพวกที่ต่อเติมออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้มาดูครัวก่อน ทำแยกเป็นสัดส่วนแบบอย่างดีนะครับ คือพร้อมใช้งานเลยพูดง่ายๆเลยตรงส่วนนี้ไม่ต้องมาต่อเติมใหม่ แล้วก็สัดส่วนภายในบ้านเนี่ยค่อนข้างดีเลย 3 ห้องนอนนะครับ 2 ห้องน้ำชั้นล่างจะมี 1 ห้องน้ำนะครับ ครบแบบนี้เลย หลังเนี่ยพูดง่ายๆเลยว่าผมบอกตรงว่าพร้อมอยู่อาศัยเลยนะครับ แค่แทบจะไม่ต้องมาตกแต่งหรือทำอะไรเพิ่มเติมเลย เจ้าของเก่าเนี่ยเขาทำไว้ให้แบบอย่างดีมากเหมือนรีโนเวทใหม่เลย ที่นี่มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแต่ว่ามีแอร์ให้เนี่ย3ตัวนะครับ มีแอร์ชั้นล่าง 1 ตัว แล้วก็แอร์ชั้นบนเนี่ยอีก 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูส่วนแรกก่อนเลย ส่วนของห้องนอนใหญ่ แบบนี้เลย ห้องนอนใหญ่คือใหญ่จริง หลังนี้อยู่ซอย 11 นะครับ อยู่ต้นซอยหลังที่ 2 ถัดเข้ามานะครับ ห้องต่อไป ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยจะเปิดจากห้องนอนใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วก็เปิดจากด้านนอกได้นะครับ ถัดกันมาเนี่ยจะเป็นห้องนอนเล็ก อาจจะเป็นห้องเด็กอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครมีลูกมีหลาน หรือจะดัดแปลงเป็นห้องทำงาน อันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งแต่ห้องนอนเล็กห้องเนี้ยก็พื้นที่น่าจะประมาณ3 คูณ 3ได้ประมาณนี้นะครับ โครงการนี้นะครับเข้าจากถนนสุขสวัสดิ์ 74 ก็ได้นะครับ เข้าจากสุขสวัสดิ์ 76 ก็ได้นะครับ หรือจะมาจากถนนประชาอุทิศก็ได้นะครับมันสามารถทะลุเข้าออกได้หลายช่องทาง แล้วก็สามารถขึ้นทางด่วนตรงวงแหวนเนี่ยง่ายๆ หรือจะไปสะพานทางสะพานภูมิพลอะไรอย่างนี้ก็ง่ายทะลุออกพระราม 2 ก็ง่าย หลังนี้นะครับเสนอขายในราคาเนี่ยสุดพิเศษเลยตอนนี้ณเวลานี้นะครับ 2,190,000 บาท แต่ได้ทุกอย่างไปแบบนี้เลยนะครับ พร้อมอยู่อาศัยเลย หิ้วกระเป๋าแล้วเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ ผมมีเพิ่มพิเศษให้นะครับ คือที่นี่นะ ปล่อยเช่าอัตราส่วนค่าเช่า 15,000 บาทต่อเดือนนะครับ ลองคำนวณอัตราค่าเช่าดูนะครับ 2,190,000 บาทเนี่ย ผลตอบแทนเนี่ย 6% 7% ได้แบบสบายๆเลยนะครับ ท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมแบบนี้นะครับของ Q House นะครับ โครงการดีๆแบบนี้นะครับ รักษาความปลอดภัยเนี่ยครบถ้วน แถมอัตราค่าเช่าก็ครบด้วย ราคาพร้อมอยู่อาศัยขนาดนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อเนี่ยหรือรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ผมจะมีไว้ให้ใต้คลิปนี้ทั้งหมดนะครับ